สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำ คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนนะคะ จะพูดเรื่องความรักการงานการเงินนะคะ วันที่ของแต่ละราศีแม่หมอแปะไว้ให้เรานะคะ ที่คอมเมนต์ คลิปนี้เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ กว้างๆนะคะ ไม่ใช่เป็นการอ่านแบบเฉพาะเจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ฉะนั้นดูเพื่อแบบเป็นแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะคะ สุดท้ายคุณต้องเป็นคนแบบตัดสินใจนะคะ แล้วก็แบบเป็นคนเลือกทางเลือกของชีวิตคุณเองค่ะ โอเคนะคะ ใครที่ไม่เคยกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่กดกระดิ่งนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะไม่มีการแจ้งเตือนนะคะ โอเค ความรักค่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย มีคน เอ่อ ที่เข้ามาที่อาจจะเคยผ่านการมีชีวิตครอบครัวแล้ว ทั้งที่แบบ เขาเรียกว่าจดทะเบียนแต่งงาน หรือว่าแค่แบบเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน แบบ long term relationship เลิกกันแล้วมาเจอกับคุณนะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยเหมือนแบบแนวๆว่าคุณมีความกล้าๆกลัวๆ เอ้รู้สึกถึงหน้าไพ่มัน มันค่อนข้างชัดเจนว่าชาวราศีพิจิก หวั่นใจนะคะว่าเขาคนนี้จะจริงจังกับเราไหม แล้วก็ จริงๆคุณค่อนข้างถูกอกถูกใจซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนคุณเจอกันแบบตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขามาก แต่รู้สึกประทับใจนะ แต่คุณเองก็ยังมี มีกำแพงนะคะ ที่ค่อนข้างเห็นชัดจากที่ว่าเขาเรียกว่าคุณอาจจะเคยมีปัญหาความรักมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไว้ใจใครนะ แต่ถามว่าเขาชอบเขาไหม ปิ๊งเขาไหมก็ชอบนะ ก็ลองดูค่ะ เอ่อ ไปดูคลิปดวงความรักเพิ่มเติมนะคะ สำหรับการอ่านแบบเอ่อความรักแบบเจาะลึกอีกทีนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัว มีแฟน มีคู่รักแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ก็เป็นแบบแบบเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีทะเลาะงัดข้อกันบ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะแบบเบื่อๆเซ็งๆ อะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยเหมือนแบบมีคนรักก็เหมือนไม่มี เขาไม่ค่อยสนใจเราอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามรูทีนของมันนะคะ เดือนเมษายนเรื่องความรักอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะ เอิ่ม เรื่องของการงานนะคะ การงานเหมือนจะดูเหนื่อย แล้วก็รู้สึก ผลตอบแทนของการงานของคุณไม่ว่าจะในแง่ของเงินทอง หรือตำแหน่งคำชม การให้เกียรติของในที่ทำงาน คุณรู้สึกว่าคุณทำงานเหมือนปิดทองหลังพระอะนะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ มี The Moon มี High Priestess นะคะ เรา เรา เรารู้สึกว่าชาวราศีพิจิก เอ่อ ทำงานแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้รับคำชมหรือว่าให้ความสำคัญสักเท่าไหร่ เช่น เอ่อ คุณทำงานเนี้ยแทนคนอื่น ในทีมไม่มีใครทำ มีคุณทำอยู่คนเดียว แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาก็มีแต่ตำหนิ หรือว่า เอ้ย ทำไมต้อง เอ่อ ใช้เวลาทำนานขนาดนี้ หรือว่าบางอย่างคุณรู้คุณก็พูดไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตำแหน่ง positions ของคุณน่ะ มัน ต่ำกว่าอีกคนนึงนะคะ แต่กลายเป็นว่าคุณถูกเขาใช้งานเกินหน้าที่ แถมทำไปแล้วมันไม่ดีอีก ไอ้ว่าเรื่องของการงานนะคะ เดือนนี้ถามว่าคุณอาจจะมีฟีลประมาณว่าอยากเปลี่ยนงานนะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนงานคุณก็เริ่มหางานที่ใหม่ล่ะ เพราะว่าต้อง ใช้เวลานะ งานใหม่มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ แล้วก็เดือนนี้ถ้าถามว่ามีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนงานไหมก็ยังนะคะ สำหรับ เอ่อ หรือว่าคนที่มองหางานอยู่ไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ย มันก็จะเหมือนแบบรายได้มัน ไม่ค่อยดีอ่ะ มันก็เลยเป็นแบบทำให้คุณรู้สึกว่าเอออยากจะลองสัมภาษณ์ที่อื่นไปก่อนนะคะ เรื่องของการงานไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสทำบุญเยอะๆนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะ อะไรก็ได้สวดมนต์ก็ได้นะคะ สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศนะ คือทำอะไรตอนนี้มันก็จะติดๆขัดๆเรื่องของเงินนะคะ ก็รายได้ที่ลูกค้าแบบจะจ่ายก็อาจจะมีการแบบเลื่อนนะ จ่ายครึ่งนึงก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ The Moon High Priestess Queen of Wands แต่ว่าไอ้ว่าแนวโน้มเดี๋ยวทุกทุกอย่างมันจะดีขึ้นแหละ พอหลังเมษาไปนะคะ มี Queen of Wands ก็ยังมีไพ่ดีๆอยู่ แต่ว่าถือว่ามี The Moon กับ High Priestess แล้วก็เป็นห่วงนิดนึงนะ อะไรที่คุณคาดหวังว่าจะได้เงินอะไรเงี้ย เดือนนี้มันก็อาจจะติดขัดนะ ถ้ามาที่เรื่องการงาน เอ่อ การเงินนะคะ จริงๆเมื่อกี้ก็เรื่องของการเงินมันขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ มันได้สี่เหรียญนะคะ ซึ่งบอกว่ามัน มันก็ไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วนะ เช่นขายของไปแล้วก็แบบเงินที่ได้มามันแบบกำไรมันนิดเดียวอ่ะ ก็พอมาถึงเรื่องการเงินนะคะ มีไพ่สองถ้วยนะ The Fools แปดดาบ Seven of Pentacles นะคะ การเงินเนี่ยได้ Seven of Pentacles ก็เหมือนการปลูกต้นไม้นะคะ เอ่อ ค่อยๆปลูกไปมันก็ค่อยๆโตอ่ะ เงินมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ แต่ว่ามันจุ๊บๆจิ๊บๆนะคะ ไม่ได้เยอะมาก ก็ถือว่าแบบมีพอใช้แต่ฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องบัตรเครดิตนะคะ ระวังเอาไว้เลย ตอนนี้มันจะพีกอะ เหมือนกับเดือนเมษามันก็ยังไม่ดีอะ หนี้นะคะ จ่ายขั้นต่ำไปเดือนนี้ก็ยังทบอีกนะคะ ใครที่ต้องการแบบ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ว่าอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศเลย ไพ่ The Fool การเดินทางนะคะ เอ่อ อาจจะเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับการเดินทาง ถ้าเป็น short trip แบบไม่ต้องเสียตังค์มากมันก็โอเคนะ แต่การเงินคุณไม่ค่อยดีเลยอะ คุณอาจจะไปกับคนรักนะคะ Two of Cups นะคะ อาจจะมีการเที่ยวสังสรรค์นะคะ เอาอกเอาใจคนรักของคุณน่ะ แต่ว่ามันเงินคุณมันติดขัดมากอะนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ มีโอกาสก็เคลียร์หนี้เก่าซะนะคะ ระวังในเรื่องของการใช้เงินไว้ให้มากๆ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เงินมาในเร็วๆนี้นะคะ เงินทั้งเงินฟลุกก็ไม่ได้มี แล้วก็ เงินของ รายได้ประจำนะคะ ของในเรื่องของการงานอย่างที่เอ๊บอกว่าลูกค้าแบบบอกจะจ่ายก็ไม่จ่ายอาจจะผัดผ่อนหรือจ่ายมาแค่ครึ่งเดียวหรือเงิน เช่นเงินของบริษัทที่ต้องจะตัดให้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นบริษัทเล็ก บริษัทเล็กๆนะคะ อาจจะมีความล่าช้าอะไรเงี้ย หรือว่าเขาอาจจะตัดผิดก็ได้นะ คือลืมคิดให้คุณน่ะ ค่า โอ ที หรืออะไรเงี้ย ฝ่ายบัญชีอ่ะ มันก็เลยเหมือนแบบ แบบ มีจุดของอุปสรรคอะค่ะค่อนข้างเยอะเอ๊ะดูแล้วมันไม่ค่อย smooth เลยนะฉะนั้นก็ชาวราศีพิจิกเดือนนี้ก็ทำบุญสวดมนต์นะคะเอ่อตักบาตรเอาที่คุณสบายใจนะคะแบบมันเผื่อมันจะทำให้คุณเองรู้สึกแบบดีขึ้นด้วยลดความเครียดอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยนิดนึงค่ะของชาวราศีพิจิกนะคะภาพรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะฉะนั้นถ้าใครแบบมีเกณฑ์ในความรักที่ดีการงานที่ดีการเงินที่ดีก็ไม่ต้องห่วงนะคะนี่คือเป็นแค่การอ่านแบบเตือนนะคะเพราะไพ่ใหญ่ในไพ่สำรับเนี้ยมันก็ค่อนข้างเหมือนเหนื่อยนิดนึงก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านโชคดีนะคะในเดือนเมษายนไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินนะคะแล้วก็ไปเช็คคลิปอื่นๆได้นะคะมีอยู่ใน playlist แล้วไม่ว่าจะเป็นคลิปเลือกไพ่ทำนายกันนะคะหรือว่าคลิปดวงความรักนะรักสามเศร้าหรือว่า เอ่อจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคลิปที่ทำมาคั่นนะคะเป็นดวงรายสัปดาห์ด้วยนะเช็คเอ่อสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยนะคะขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ